นอกจากมีอำนาจตบะเดชะแล้ว ยังไว้ข่มคู่แข่งข่มศัตรู หลวงปู่น้อยสำทับว่า สิงห์เหนือสัตว์ฉันใด เราเหนือคนฉันนั้น มองหาสิงห์พุทธคุณอาคมขลังตำรับสิงห์เหนือเสือใต้ มีเทวดารักษา อย่าลืม สิงห์เทวดาของหลวงปู่น้อยรุ่นนี้เด็ดขาด ราชสิงโหเป็นเจ้าป่า หัวหน้าฝูงสัตว์ทุกตัว ได้ยินเสียงคำราม แม้แต่เสียงยอมสยบหมด แสดงว่ามีอำนาจมาก หลวงปู่น้อยสร้างราชสิงโห โดยหล่อจากแผ่นยันต์หัวใจราชสีห์บทสำคัญ 15 แผ่น ราชสิงโห1สิงห์นอนกิน1สิงห์มหาปราบ1สิงห์เจ้าเมือง1สิงห์สี่ทวีป1สิงห์เหนือดวง1สิงห์ราชการ1สิงห์เจ้าป่า1สิงห์ดับทุกข์1พยัคฆ์โคจะ1สมิงผงาด1เสือเพ่น1บรรลือสีหนาท1ตวาดหิมพานต์1เหินอากาศ1เป็นต้นนำมาหล่อเป็นราชสิงโห ลักษณะตามตำราโบราณถูกต้องครบถ้วน